วิกฤตการโควิด -19 คือวิกฤตที่ส่งผลกระทบสร้างความยากลำบากให้แก่คนทั้งโลก กระทรวงศึกษาธิการ โดยดรคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชได้ร่วมมือกับอาชีวเกษตรทั้ง 47 แห่ง เตรียมพร้อมสู่การเป็นผู้นำในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ ผ่านโครงการ Safety College Safety Food เกษตรปลอดภัย ส่งอาหารไทยสู้โควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่คนทั่วทั้งโลก
โครงการนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังให้แก่คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะฮะว่างงานตกงานหรือว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะฮะก็จะใช้วิทยาลัยเกษตรและวิทยาลัยประมง 47 แห่งทั่วประเทศนะฮะเป็นศูนย์ฝึกอบรมไม่เสียเงินนะครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่อบรมใช้เวลาไม่นานนะฮะท่านออกไปมีทักษะมีอาชีพมีรายได้นะครับวันนี้พูดคุยเรื่องนี้นะครับกับดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับสวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับขอเริ่มต้นถามถึงจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก่อนละกันเกษตรปลอดภัยนะครับส่งอาหารไทยสู้โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับท่านครับ
ค่ะ ความจริงตั้งแต่เริ่มเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ดูแลวิทยาลัยเกษตรวิทยาลัยประมง
ครับ
47 แห่งนี้ เราก็ตั้งใจไว้เลยว่าจะให้วิทยาลัยเรานี้ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราก็ห้ามใช้สารพิษ
อืม
3 ประเภทในวิทยาลัยทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นวิทยาลัยเราก็ปลอดภัยแล้ว ตลอดเวลาเราก็จะผลิตอาหารที่มีความปลอดภัยมีมาตรฐาน
ครับ
นะคะ เมื่อโควิด-19 เข้ามา
อืม
กระทบคนทั้งโลก ความหมายก็คือกระทบทุกๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องอาหาร
ใช่
แล้วองค์การอนามัยโลกก็คิดว่าภายในปีหรือ2ปีที่เราจะต้องอยู่กับโควิด-19 นี้
ครับ
จะต้องขาดแคลนอาหาร เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่ประเทศไทยจะเป็นฐานผลิตอาหารที่ปลอดภัย
อืม อืม
เราจึงใช้ศูนย์ ของ 47 วิทยาลัยนี้
ครับ
เป็นที่บ่มเพาะ ผลิตอาหารให้กับประชาชนที่มีความปลอดภัยค่ะ
อืม ครับอือฮึ
แล้ว เมื่อเราใช้สถานที่ของเราแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดรับคนประชาชน
ครับ
ที่อยู่รอบๆวิทยาลัย
วิทยาลัยครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ถูกกระทบ
อืม
จากโควิด-19 ไม่มีงานทำ จะต้องกลับบ้านจะต้องกลับไปอยู่ในท้องถิ่น
ครับ
ก็สามารถที่จะมาอบรมกับทางวิทยาลัยได้นะคะ
อืม
เราจึงตั้งโครงการ อาหารปลอดภัย สู้ภัยโควิด-19 คนที่ตกงานหรือคนที่สนใจจะมีอาชีพเกษตรกร
ครับ
จะเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะเมื่ออบรมเสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึ
จะมีอาชีพทางด้านเกษตรจะผลิตพืชผลิตสัตว์
อืม
หรือผลิต ถนอมอาหารแปรรูปอาหารอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมีเงิน ต้นทุนให้สามารถที่ออกไปประกอบอาชีพได้ด้วยค่ะ
โอ้ ครับอือฮึ
ครับเรียนนานไหมครับคุณหญิงฮะ
2 อาทิตย์ค่ะ
2
กินอยู่กับเรา
อาทิตย์
โอ
อืม
เสร็จนะคะแล้วเราจะต้องให้ปลอดภัยทุกอย่าง
้
ครับ
ครับ14วัน
14 วัน 1 อาชีพ
นะฮะใช้ หนึ่งอาชีพ
ค่ะ
คือเป็นเอ็กซ์เพรสเป็นผู้ชำนาญด้านนั้นเลย
ค่ะทั้งทาง วิชาการทั้งลงมือทำปฏิบัติจริงระหว่างเรียนอาจจะมีรายได้ด้วยเพราะมีผลิตผล
อืม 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 อืม
เราเลี้ยงไก่เราปลูกผัก
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็ส่งขายได้
อือฮึ
อืมผมว่าโครงการนี้เปิดตัวออกไปเนี่ยคนน่าจะสนใจกันล้นหลามเลยล่ะตอนนี้เริ่มยังฮะคุณหญิงฮะ
อืม
อีกสักประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
คาดว่าจะเริ่มได้นะคะค่ะ
ครับอือฮึทีนี้เวลาเขาเรียนใน14วันเนี่ยนะครับเขาจะเรียนจากใครและองค์ความรู้ที่เขาจะได้เนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อเขาเรียนจากครูจากอาจารย์ของวิทยาลัยแล้วก็
อือฮึ อ๋อครับ
จากปราชญ์ชาวบ้านหรือจากมืออาชีพผู้ที่ประสบความสำเร็จในวิชานั้น
อืม อืม อืม
มาช่วยสอนด้วย
อ๋อนี่โดยตรงเลย
อืม
โดยตรงเลยค่ะก็จะ
โดยตรงเลยจากมืออาชีพ
คนไทยนี่นะคะเก่งอยู่แล้ว
อืม
ใช่
อะนะคะค่ะ
ครับ
ครับอันนี้เป็นหนึ่งโครงการที่อยากจะประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งโครงการที่ตอนเนี้ยคุณไปที่วิทยาลัยเกษตรและ
ค่ะ
ครับ
วิทยาลัยประมงได้เลยก็คือโครงการซื้อ1แถม1แจก1
อืม
ค่ะ
หมายความว่ายังไงฮะคุณหญิงฮะ
คนถูกกระทบมาก
ครับ
จากโควิด -19 มากบ้างน้อยบ้างแต่ว่ามีคนอยู่จำนวนหนึ่งที่อาจจะลำบากเรื่องความเป็นอยู่อาหารการกินเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเราคิดว่าเราคนไทยด้วยกันเราไม่ทิ้งกันเพราะฉะนั้น ทางวิทยาลัยทั้งหมดที่มีผลิตผลเกษตรอยู่แล้วตลอดเวลาที่ปลอดภัย
ครับ
ครับ
เราจึงนำมาขายให้กับประชาชนเพื่อที่จะช่วยให้เขาผ่อน
อา ครับ
ความยากลำบากของเขาในช่วงนี้เริ่มต้นแล้วค่ะ
อืม
อันนี้
อือฮึ
ทุก
คุณไปที่วิทยาลัยได้เลย
มีอะไรได้เลยค่ะทุกๆได้เลยค่ะ
ซื้อได้เลย
แถมด้วยแ
อืม
ค่ะ
ถม1 แจก 1
ซื้อ 1 แถม1แจก1ค่ะ
นะครับ <laughs> ทีนี้ท่านครับผมในเรื่องของโครงการนี้นะครับ เกษตรปลอดภัยส่งอาหารไทยไปสู้โควิด -19 เนี่ยครับเรามีการวางแพลตฟอร์มไว้อย่างไรบ้างครับเห็นบอกว่าต่อไปในอนาคตอาจจะมีทั่วโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ เมื่อเราผลิตอาหารที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยนะคะวิทยาลัยเกษตร
อะฮะ
47 แห่งก็ผลิตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเรายังจะสร้างคนอีกประมาณ100,000 คน
อืม
ที่จะผลิตอาหารที่ได้คุณภาพเราจึงคิดว่า
ครับ
จะสร้างแพลตฟอร์ม
อือฮึ
เพื่อให้ทุกๆคนที่ผลิตอาหารมาอยู่บนแพลตฟอร์มนี้
ครับ
แล้วก็ไม่มีพรมแดนทั้งไทยและต่างประเทศสามารถเข้ามาดูได้ว่า วิทยาลัยไหน
อือฮึ
คนไหนผลิตอะไร
อืม
แล้วจะได้ผลเมื่อไหร่ก็สามารถสั่งจองได้
ครับ อืม
หรือจะซื้อเลยภายในประเทศก็ได้แล้วเมื่อมีเทคนิคเหล่านี้แล้วเราก็จะสามารถเห็นกระบวนการ
ก็ได้
ครับ
ผลิตที่ปลอดภัย
อ๋อ
ผลิตอันนี้ด้วยกระบวนการอย่างนี้ แล้วเราใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม
อืม
ในการผลิตพืชผลิตสัตว์อย่างมีคุณภาพด้วย
อืม
ครับ
จึงทำให้โครงการนี้เป็นที่เรา ทำให้ตลาดของโครงการนี้สามารถที่จะขายไปได้ทั้งไทยและประเทศต่างประเทศค่ะ
อืม
ครับอย่างแพลตฟอร์มที่กำลังพัฒนากันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผู้ซื้อจะซื้อกับทางวิทยาลัยหรือว่าผู้ซื้อจะไปซื้อโดยตรงกับนายกนายขนายคอที่ผ่านการอบรมจากโครงการเนี่ยฮะ
ทำได้ทั้งนั้นเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะ
ทั้งนั้นเลยอ๋อ
ทุกๆคนมีข้อมูลของวิทยาลัย
ครับ
อืม
47 แห่งรวมถึงผู้ที่อบรมไปแล้วด้วยก็มา
ครับ อืม
อืม
อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดต่อเห็นกระบวนการผลิตใครผลิตครอบครัว
อืม
อืม
นี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
พ่อแม่ลูกผลิตอันนี้พ่อแม่ลูกอันนี้ผลิตอันนี้
ครับ
มันทำให้เพิ่มมูลค่า
อืม
ของ อาหารหรือของผลผลิตไปด้วย
อืม
ค่ะ
อือฮึเพราะฉะนั้นคุณได้ต่อยอดด้วยนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับแต่เห็นถึงกระบวนการในการผลิตด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับใน ช่วงแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยครับผม
เราติดต่อให้มหาวิทยาลัยช่วยทำแพลตฟอร์มอันนี้แน่นอนนะคะเพื่อเป็นการที่จะขายของ
ครับ
ไปได้ไกลมากขึ้นเมื่อเราผลิตอาหารที่มีคุณภาพแล้วเราจำเป็นที่จะต้องขาย
ครับ ครับ กระจายออกไปสู่ตลาดด้วย
ค่ะกระจายออกไปค่ะ
นะครับอือ
ครับ
ค่ะ
ฮึ
สุดท้ายอยากให้คุณหญิงฝากถึงโครงการนี้หน่อยฮะเกษตรปลอดภัยส่งอาหารไทยสู้โควิดเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะคลอดแล้วสำหรับหลักสูตรต่างๆแล้ว
อืมๆ
ค่ะ
ก็จะเปิดรับสมัครด้วย
ค่ะ จริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็น1ใน6ประเทศของโลก ที่ผลิตอาหารเลี้ยงชาวโลกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่มีโควิด-19 มากระทบคนทั้งประเทศทั้งโลกอย่างนี้เนี่ยนะจึงเป็นโอกาสอันดียิ่งของประเทศไทยที่เราจะมีคนผลิต อาหารเยอะๆที่ปลอดภัย
ครับ
วิทยาลัย 47 แห่งผลิตอยู่แล้วนักเรียนของเราผลิตอยู่แล้วขณะนี้เรารับประชาชน ไม่เกี่ยงอายุนะคะ
อืม
17 ถึง 70 มาเรียนได้
อ๋อครับ
ฟรีนะฮะ
ฟรีค่ะอยู่ฟรีกินฟรี
ฟรี
14 วันแล้วก็ได้อาชีพ1อาชีพ แล้วท่านก็สามารถไปผลิตได้แล้วเรามีแพลตฟอร์มให้ท่านขายของได้ด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกๆคนโดยเฉพาะคนที่ถูกกระทบจากโควิด-19
ครับ อ๋อ
ท่านจะมีอาชีพเกษตรกรเป็นหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมท่านก็สามารถที่จะติดต่อกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
วิทยาลัยเกษตรนะคะ
ครับ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ครับก็คอยติดตามข่าวสารโครงการนี้ได้นะฮะจากช่องทางต่างๆ
ค่ะ
จากกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่ก็ติดตามจากวิทยาลัยการเกษตรและวิทยาลัยการประมงทั่วประเทศ
ใช่ครับ ครับ
47 แห่ง
ครับ
นะครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณหญิงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้พักโฆษณาก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ